ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่และโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น ขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จ โดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเหมือนแก้ววันนี้อันสว่างไสวควรยินดี ความจันไร ทั้งปวง จงบำราดไปโรคทั้งปวงจงหายอันตรายอย่ามีแก่ท่านท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนทำสี่ประการคืออายุวันนะสุขพละยอมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติไหวกราบ มีปกติอ่อนน้อมเป็นยิ่ง